ความมั่นคง สังคมแห่งการแบ่งปัน ความสำเร็จ ความยั่งยืน ความสุข และความรู้สึกดีๆ สามารถส่งต่อถึงคนที่เรารักได้ ด้วยปรากฏการณ์ความสุขที่ทุกความรู้สึกและสิ่งดีๆส่งต่อให้กันและกันเพื่อเติมเต็มชีวิตทั้งเราและคนที่เรารักให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้ ทั้งหมดนี้ ไอ เอฟ เอ็ม iBank Family Member มีให้คุณ ไอ เอฟ เอ็ม ระบบเครือข่ายที่ท้าทายทุกโอกาสทางธุรกิจ ด้วยแผนการตลาดแนวใหม่ ครั้งแรกในระบบธนาคาร ไอ เอฟ เอ็ม เป็นโครงการที่ใช้กลยุทธ์การตลาดแบบเครือข่ายเพื่อพัฒนาช่องทางการเข้าถึงลูกค้ารูปแบบใหม่ นอกเหนือจากการใช้เครือข่ายสาขา โดยสมาชิกในโครงการจะได้รับผลตอบแทนเมื่อลูกค้าที่ได้รับการแนะนำผ่อนชำระค่างวดตรงตามเวลาที่กำหนด ทุกการผ่อนชำระค่างวดของลูกค้า สมาชิกจะได้รับผลตอบแทนตามข้อตกลงทันที โดยธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ที่สมาชิก ไอ เอฟ เอ็ม ได้เปิดไว้กับธนาคาร ทั้งหมดนี้เป็นไปตามหลักอันจูอาละคือการสัญญาการกำหนดให้สิ่งตอบแทนที่แน่นอนแก่คนใดคนหนึ่งที่สามารถทำภารกิจที่ตั้งไว้ได้บรรลุผล ไอ เอฟ เอ็ม ทำง่ายไม่ต้องขายแค่แนะนำ แตกต่างจากธุรกิจประเภทอื่นๆ ไม่ต้องขายไม่ต้องบังคับลูกค้าให้ลำบากใจเพราะ ไอ เอฟ เอ็ม เป็นเพียงการแนะนำผลิตภัณฑ์ของธนาคารที่ลูกค้ามีความสนใจให้มาใช้บริการกับ iBank เท่านั้นเอง ด้วยขั้นตอนที่ง่ายนิดเดียวเมื่อคุณแนะนำลูกค้าและพามาใช้บริการผลิตภัณฑ์ธนาคารภายใต้โครงการ ไอ เอฟ เอ็ม เมื่อธนาคารอนุมัติและลูกค้าชำระค่างวดกับธนาคารตามเวลาที่กำหนด เพียงเท่านี้คุณก็ได้รับผลตอบแทนง่ายๆ โดยผลตอบแทนที่ธนาคารจะแบ่งปันให้ลูกค้ามาจากส่วนของกำไรในค่างวดผ่อนชำระหลังหักต้นทุนธนาคารและผ่านกระบวนการคำนวณดังนี้ หนึ่ง ส่วนแบ่งปันผลกำไรสุทธิตามผลิตภัณฑ์ สอง ส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิตามระดับชั้นของสมาชิก สาม ส่วนแบ่งกำไรสุทธิตามประเภทสมาชิก หนึ่ง ส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิตามผลิตภัณฑ์คือการแบ่งปันกำไรสุทธิระหว่างสมาชิก ไอ เอฟ เอ็ม กับธนาคารตามผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารนำเข้าสู่โครงการ ไอ เอฟ เอ็ม อาทิเช่น iFM ยิ่งแนะนำมากผลตอบแทนก็มากขึ้น เมื่อสมาชิกของคุณแนะนำคนอื่นต่อไปอีกสำเร็จตามเงื่อนไข คุณก็จะได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเช่นกัน ก่อเกิดเป็นรายได้ที่มั่นคง ยั่งยืน และเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ด้วยผลตอบแทนที่ให้สมาชิกได้มากถึง สี่ ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิตามผลิตภัณฑ์ รับผลตอบแทนมากขึ้นอีกขั้น ตามประเภทของการเป็นสมาชิก เป็นสมาชิกประเภทกรีน เพียงเริ่มต้นสมัครสมาชิก รับผลตอบแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิ ตามระดับชั้นสมาชิก สมาชิกประเภทโกล รับผลตอบแทน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิ ตามระดับชั้นสมาชิก เพียงมีสมาชิก iFM ระดับที่หนึ่ง ในเครือข่ายของตนเอง ตั้งแต่ สี่ รายขึ้นไป โดยเป็นสมาชิกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในโครงการหรือไม่ใช้ก็ได้ นอกจากนี้มีสมาชิก iFM ในเครือข่ายของตนเอง และมีลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในโครงการไม่น้อยกว่า สิบห้า บัญชีขึ้นไป ภายใต้เครือข่าย สี่ ระดับของคุณ รับผลตอบแทนสูงสุดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งปันกำไรสุทธิ ตามระดับชั้นสมาชิก เมื่อเป็นสมาชิกประเภทแพลตินัม เพียงมีสมาชิก iFM ในเครือข่ายของตนเอง และมีลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในโครงการ สามสิบห้า บัญชีขึ้นไป และมีสมาชิก iFM ประเภท Gold ตั้งแต่ สี่ รายขึ้นไป ภายใต้เครือข่าย สี่ ระดับของคุณ ด้วยผลิตภัณฑ์ทางการเงินในโครงการ iFM ที่โดดเด่น ทำให้การแนะนำลูกค้ากลายเป็นเรื่องง่าย อาทิเช่น สินเชื่ออเนกประสงค์ สินเชื่อรีไฟแนนซ์บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อเพื่อธุรกิจรายย่อย เอ็ม เอส เอ็ม อี หรือตามผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารกำหนด เพราะ iFM เราดูแลกันและกันเหมือนเป็นคนหนึ่งในครอบครัว แล้วปัญหาหนักใจก็กลายเป็นแค่เรื่องเบาๆ iFM จ่ายผลตอบแทนที่ยั่งยืนและยาวนาน ตลอดอายุสัญญาสินเชื่อ เป็นรายได้พิเศษที่มีความมั่นคงในระยะยาว ไม่กระทบกับงานประจำ และสามารถแนะนำสมาชิกได้ไม่จำกัด iFM คือตัวแทนของความห่วงใยที่ส่งต่อให้กันได้ เพราะทุกผลตอบแทนของคุณ สามารถเป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานได้ โดยลูกหลานสามารถดำเนินธุรกิจต่อได้ทันที เป็นสมาชิกครอบครัว iFM อบอุ่นและมั่นใจได้มากกว่ากับเครือข่ายที่ได้รับผลตอบแทนทั้งตัวเอง ครอบครัว และองค์กร มั่นคงด้วยฐานลูกค้าที่มากขึ้น อยากเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกครอบครัว iFM เพียงแค่คุณมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นบุคคลทั่วไป ชายหรือหญิง อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา วุฒิการศึกษาระดับปวช หรือมัธยมศึกษาปีที่ หก ขึ้นไป มีใจรักงานบริการ มนุษยสัมพันธ์ดี ซื่อสัตย์ สุจริต ตั้งใจทำงาน และมีทัศนคติที่ดีต่อธนาคาร สมัครสมาชิกได้แม้ไม่มีความรู้ด้านธนาคาร สมัครเป็นสมาชิก iFM ง่ายๆ เพียง ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ และมีเงินในบัญชีเพียงพอเพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้า ขั้นตอนที่ สอง ลงทะเบียนสมัครสมาชิกโดย หนึ่ง ขอรับแบบฟอร์มการสมัครได้จากช่องทางบริการของธนาคาร หรือดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ iBank สอง กรอกแบบฟอร์มให้ครบถ้วน สาม แนบหลักฐานส่วนตัวได้แก่ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาบัญชีที่ใช้รับผลตอบแทน สำเนาวุฒิการศึกษา พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง และรูปถ่ายไม่เกิน สอง นิ้ว สี่ ส่งแบบฟอร์มได้ที่ผู้แนะนำ หรือช่องทางบริการของธนาคาร ขั้นตอนที่ สาม ธนาคารบันทึกข้อมูลของสมาชิกในระบบ และเมื่อสมาชิกได้รับการอนุมัติ ระบบจะดำเนินการหักเงินค่าธรรมเนียมแรกเข้า จากบัญชีออมทรัพย์โดยอัตโนมัติ และสร้างเลขที่สมาชิกเพื่อใช้ในการแนะนำ ขั้นตอนที่ สี่ ธนาคารจะแจ้งผลอนุมัติการเป็นสมาชิกให้กับผู้สมัครทราบ และทำการนัดหมายให้มารับคู่มือสมาชิก พร้อมทั้งเข้ารับการอบรม เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเริ่มต้นแนะนำลูกค้า และสร้างเครือข่ายได้ทันที iFM ไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่คือครอบครัว คือความรัก ความห่วงใย และสิ่งดีๆที่ส่งต่อให้กันได้ ในเครือข่ายของการแบ่งปัน ที่มีผลตอบแทนยั่งยืน เป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานได้ มั่นคง ทั้งตัวคุณ ทั้งครอบครัวและองค์กร มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสุข มาเป็นครอบครัวเดียวกัน และก้าวไปด้วยกัน เพื่อแบ่งปันความสำเร็จ และอนาคตที่ยั่งยืนกับ iBank Family Member